รื่องถอดยางรถ 6 ล้อ เครื่องถอดยางรถบรรทุกรุ่น QTE ระบบไฟฟ้า Truck Tire Changers ใช้กำลังไฟฟ้า 220 โวลต์ หรือ 380 โวลต์ 50Hz หรือ 60Hz กำลังมอเตอร์ 4KW ความเร็วในการหมุน 1 รอบใน 10 วินาที ยางที่ใช้ได้ ขอบ 17.5 19.5 22.5 ออปชั่นเพิ่มเติมที่ใช้ได้ตามสั่ง ขนาด 650/70/750/825-16 น้ำหนักเครื่องเปล่า 69 KGS ขนาดบรรจุภัณฑ์ 86 cc/47 cc/48 cc ทับ 47 cc/48 cc ระบบไฟฟ้าแรงสูง มอเตอร์ 4KW ถอดได้ไว รองรับยางหลากหลายไซส์ทั้งมาตรฐานและออปชั่นเพิ่มเติม แข็งแรง ทนทาน ใช้งานหนักได้สบาย เครื่องถอดยางรถ 6 ล้อ เจ๊สมศรีขายเอง สินค้าพร้อมส่ง หรือดูสินค้าได้ที่โกดัง เปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์ 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา 30 นาทีโกดังเจ๊สมศรีอยู่กรุงเทพอ่อนนุช 88 ติดต่อสอบถามเจ๊สมศรีได้เลย ออฟฟิศ 02 328 7730 สายด่วน 081 854 150 หรือ 086 326 6250 แอดไลน์ @bmp-qt ดูสินค้าเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ bmptruck.com.